ค่ะ ช่วงสุดท้ายของ Divas Cafe นะคะ เราก็เห็นความ เปลี่ยนแปลงของรัสเซียนะคะจากการปฏิวัติรัสเซียเพื่อจะนำประเทศเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตย
ครับ
แต่เหตุการณ์กลับพลิกผันนะคะทำให้กลุ่มหัวรุนแรง
อืม
ที่ต้องการปฏิวัติชนชั้น แล้วก็ใช้มวลชนของกรรมกรนะคะ เข้ามาทำเปลี่ยนประเทศ แล้วก็แช่แข็งประเทศไป เจ็ดสิบสาม ปี
ครับ
ที่เรารู้จักกันในนามของโซเวียต
อืม
อยากจะถามคุณนิติภูมิเป็นคำถามสุดท้าย เกือบสุดท้าย เดี๋ยวเผื่อฝ้ายกับช่อมีอะไรจะถามก็คือว่ามรดกของการของระบอบของระบอบเนี่ยค่ะระบอบเลนินเนี่ยค่ะที่ตกค้างอยู่ใน
อืม
อยู่ในคนรัสเซียเนี่ยคืออะไร
อยู่ใน เรียกว่าอยู่ในสายเลือดก้นบึ้งของหัวใจนี่นะ
ค่ะ
ก็จะเป็นความหวาดระแวงด้วยกัน คือคนรัสเซียเนี่ย จะไม่ยิ้มแบบต่อกันเลยแล้วก็จะหวาดระแวงแล้วก็จะไม่กล้าพูด
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่เหรอคะ
ก็ถ้าเป็นคนยุคเก่าๆเป็นคนรุ่นเก่าก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
อืม อืม
แล้วก็ ก็จะไม่ยิ้มแบบต่อกัน อย่างกับถ้าเราไปเจอคนรัสเซียเนี่ย แล้วเรายิ้มกับเขาเนี่ย เขาจะมองเราเป็นโรคแบบประสาทกินยาผิด หรือว่าเป็นพวกแบบไม่สบายแบบประมาณเนี้ยดังนั้นเนี่ย
อื ม
แล้วก็คนรัสเซียในปัจจุบันเนี่ยหรือแม้แต่ย้อนหลังกลับไปเนี่ย จะเป็นพวกที่หัวเราะไม่เต็มเสียง เราจะไม่เคยคือเราจะไม่เคยเจอคนรัสเซียเนี่ยหัวเราะเต็มเสียง คล้ายๆเมื่อตอนผมไปพม่าครั้งแรกเนี่ยนานมาแล้วเนี่ย ผมก็สังเกตเห็นว่าคนพม่ากับคนรัสเซียเนี่ยหัวเราะคล้ายกัน
อืม
หัวเราะไม่เต็มปากเต็มคำแล้วก็
อืม
เดี๋ยวนี้คนบ้านเราก็เหมือนกัน
อืม
ลักษณะว่าเกิดความ หวาดระแวงต่อกัน เริ่มเริ่มเป็นแบบเดียวคือในขณะที่คนรัสเซียเนี่ยกำลังบรรเทาเบาบางอาการหวาดระแวงต่อกันไป แต่คนไทยตอนนี้เป็นหนึ่งในบรรดาไม่กี่ประเทศที่ สะสมความหวาดระแวงต่อกัน แล้วก็จะแรงมากขึ้นเรื่อยๆผมเดินทางไปทั่วประเทศเนี่ยผมมีพูดแทบทุกวันไปพูดจาปราศัยเขาเขาเชิญไปเนี่ย
อืม
เจอใครผมก็ทัก แต่เดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเราไหว้บางคนไม่บางคนก็ก็ไม่ไปตอบ ก็เหมือนกับเป็นการแบ่งฝ่ายแล้วไม่ใช่เฉพาะกับเราคนเดียวนะไปถามผู้คนอื่นเขาบอกลักษณะเหมือนกันเป๊ะทุกประการ เป็นสังคมที่มีการแบ่งฝ่ายอย่างชัดเจน แล้วเป็นสังคมที่คนไม่กล้าแบบแสดงออก
อืม
พอคนไม่กล้าแสดงออกนี่ก็ขาดจินตนาการ
อืม
พอขาดจินตนาการแล้วการพัฒนาประเทศมันก็ไปไม่ได้ ทุกคนวันนี้เนี่ย ไขว่คว้าหา สถานะที่จะทำให้ตัวเองอยู่ให้รอดปลอดภัยพร้อมทั้งครอบครัวเท่านั้นเอง
อื ม
อืมฟังแล้วรู้สึกหดหู่
มันน่า น่าสนใจ น่าตกใจ
ค่ะ
น่าประหลาดใจและน่าถามคุณผู้ชมนะคะ ไม่ถามคุณนิติภูมิค่ะ
ค่ะ
ถามคุณผู้ชมดีกว่าว่าทำไมประเทศกรุงเทพที่เพิ่งจะแช่แข็งโดนชัตดาวน์มาได้แค่อาทิตย์กว่า
ค่ะ
มีสภาพคล้ายกับโซเวียตที่โดนแช่แข็งมา เจ็ดสิบสาม ปีนะคะ ก็ลองไปถามตัวเองกันดูแล้วกันว่าเราอยู่ในสภาพแบบไหนอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
อืม ก็ท่านผู้ชมก็อาจจะตอบคำถามที่น้องช่อถามไปได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผ่านทาง Facebook หรือว่าอีเมลเข้ามาพูดคุยกับเราก็ได้ เพราะว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่ารู้สึกอย่างไรที่เราคุยกันเรื่องโซเวียตที่ผ่านมาที่ถูกแช่แข็งเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับชีวิตประจำวันที่เราอยู่ในทุกวันนี้ในประเทศไทยหรือเปล่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่งอีเมลมาได้ค่ะ divascafetv at gmail dot com หรือทาง Facebook นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช divascafe